ขอความสุขความเจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ จนถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน จงบังเกิดมีแก่บรรดาท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน วันนี้รายการพุทธธรรม ก็ได้กลับมาพบกับท่านอีกวาระหนึ่งได้นำหัวข้อธรรมจาก พระไตรปิฎกมาอธิบายขยายความให้ท่านผู้ฟังได้สดับรับฟังกันก็เพื่อ เป็นแนวทาง แห่งการศึกษาและการปฏิบัติธรรม เราจะได้ศึกษาและปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจะเป็นเหตุให้เกิดความดีและก็มีความสุข ในสถานที่ที่เราเกิดและที่เราอยู่ เราเกิดในที่ใดอยู่ในที่ใดมีความสุขหรือมีความทุกข์นั้นก็เพราะผลของ ผลของกรรม อาจจะเป็นกรรมดีก็ ทำให้มีสุขเป็นกรรมชั่วก็ทำให้มีทุกข์ในที่นั้นๆฉะนั้นวันนี้ก็ถูกถามมา ก็จะนำ อานิสงส์ของการให้ทาน มาตอบให้ฟัง มีโยมถามมา ว่าจะทำบุญอะไรถึงจะถูกหวย <laughs> จะทำบุญอะไรถึงจะถูกหวยจะทำบุญอะไรถึงจะ ได้ร่ำรวยเร็วที่สุด ก็ถามกันก็ตามภาษาคนไม่รู้โยมไม่รู้ก็อยากรู้ ฉะนั้นคำตอบ คำตอบก็คือการสร้างเหตุคุณโยม สร้างเหตุนั้นมีอยู่เหตุแห่งความจนก็มีเหตุแห่งความรวยก็มี เหตุแห่งความจนนั้นก็คือ ทำ ทำสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศล เรียกว่าเหตุแห่งความจน ถ้าเหตุแห่งความรวยก็คือทำบุญทำกุศล ก็เป็นเหตุแห่งความรวย และบุญบุญที่ให้ ให้ผลเป็นความรวยก็คือบุญให้ทาน การให้ทานนี้เป็นเหตุที่สร้างความรวย การทำบุญรักษาศีลก็เป็นเหตุแห่งความสวย การเจริญภาวนาก็เป็นเหตุแห่งความ มีสติปัญญา แต่ละอย่างก็เป็นไปแตกต่างกัน ว่า เราจะเอาอันไหนเป็นเหตุ ถ้าอยากอยากรวยต้องให้ทานอยากสวยต้องรักษาศีล อยากจะมีสติปัญญาดีต้องเจริญภาวนา ฉะนั้นก็หนีไม่พ้นหลักนี้คุณโยม เราอยากรวยอยากถูกหวยอยากถูกไอ้นู่นไอ้นี่อยากจะได้แต่ว่าไม่มีเหตุ ไม่มีเหตุที่จะได้มันก็ไม่ได้เหมือนกับคนทำนา คนทำนาอยากได้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า ถ้าอยากได้ข้าวเหนียวก็เอาข้าวเหนียวไปหว่านไปปลูกลง แต่ถ้าอยากได้ข้าวเจ้าก็เอาข้าวเจ้าไปปลูกลงแต่ก็ต้องดูพันธุ์อีกว่าจะเอาพันธุ์อะไรก็ต้องดูรายละเอียด หรือชาวสวน อยากจะได้มะม่วงก็ทำสวนมะม่วงอยากได้เงาะก็ทำสวนเงาะอยากได้ทุเรียนก็ทำสวนทุเรียน สร้างเหตุเสียก่อน เมื่อเหตุมีแล้วผลก็จะตามมา ไม่ได้จู่ๆแล้วจะเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุ ทุกอย่างนั้นมีเหตุมีปัจจัยของมัน ฉะนั้นเมื่อเราอยากในสิ่งใด ก็ให้ทำสิ่งนั้นตามความอยาก ตามความอยากแล้วก็ทำให้ถูกด้วยถ้าทำไม่ถูกมันก็ไม่ได้อีก ฉะนั้น บุคคลที่ทำถูกทำเป็นจึงหาได้ยาก หาได้ยากเพราะอะไร ก็เพราะคนที่ทำถูกทำเป็นนั้นก็จะสำเร็จประโยชน์โสติผลได้ง่าย แต่ถ้าบุคคลผู้ทำไม่ถูกทำไม่เป็น โอกาสที่จะสำเร็จประโยชน์โสติผลก็มีน้อยลง ฉะนั้นก็ดูเหตุดูปัจจัย พอพูดถึงเรื่องนี้ก็มี คำตอบ คำตอบที่พระพุทธเจ้า ได้ตอบแก่พระราชาพระองค์หนึ่งชื่อว่าอชิตมหาราช พระอชิตมหาพระราชาอชิตมหาราชนี้ก็ได้ทูลถามเรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระวิหาร พระวิหาร เชตวัน ได้ ตรัสปรารภ ถึงเรื่อง เรื่องพระองค์ที่จะไป เสด็จไปโปรด พระเจ้าอชิตมหาราช พระองค์จึงได้พาพระเถระสามพระสามองค์ก็คือพระมหาโมคคัลลานะ พระโกณฑัญญะพระอานนท์ เสด็จไปที่อชิตปุรนคร พระราชาพระนามว่าอชิตมหาราช มีอัครมเหสี พระนามว่ากาญจนาเทวี พระเจ้าชิตมหาราช ได้พระราชทานผ้า ผืนหนึ่งราคาหนึ่งแสนตำลึง สี่บาทเป็นหนึ่งตำลึงก็เท่ากับว่าผ้าผืนนี้ สี่แสนบาท ให้แก่อัครมเหสีพระราชทานผ้า ราคาผืนละหนึ่งพันตำลึงให้แก่นางสนม หนึ่งหมื่นหกพันนาง นางละหนึ่งผืน พอรุ่งเช้าพระเจ้าชิตมหาราช ก็ยก กองทัพไปที่ปลายแดน เพื่อทำสงครามกับพระราชาพระองค์หนึ่ง ฝ่ายพระพุทธองค์ ตรัสสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะว่าดูก่อนโมคคัลลานะ วันพรุ่งนี้เธอจงเข้าไปบิณฑบาตในเมืองนี้ พอรุ่งเช้าพระมหาโมคคัลลานะก็เข้าไปบิณฑบาต เดินไปทางพระราชวัง พระนางกาญจนาเทวีทอดพระเนตรเห็น พระมหาโมคคัลลานะจึงนิมนต์ให้เข้าไปในพระราชวัง นิมนต์ให้ขึ้นบนปราสาทแล้วพระนางเจ้าก็ได้จัดแจง สิ่งของใส่บาตรถวาย พระมหาโมคคัลลานะ แสดงธรรมให้ฟัง พระนางเจ้า ได้ทรงสดับรับฟังธรรมแล้วก็มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธามีเจตนาตั้งมั่นต่อพระธรรม จึงทรงดำริว่าถึงพระราชาจะทอดทิ้งเรา หรือจะขับไล่เรา จะลงโทษเราอย่างไรก็ตามทีเถิด เราจะถวายผ้าราคาหนึ่งแสนตำลึงนี้แก่พระมหาโมคคัลลานะ ให้เป็นธรรมบูชา พระนางเจ้าก็น้อมผ้าผืนนั้น ถวายแก่พระมหาโมคคัลลานะ นางสนม หนึ่งหมื่นหกพันนาง เห็นเหตุนั้นก็เปื้องผ้าสบายของตนราคาผืนละหนึ่งพันตำลึง ออกบูชา เป็นธรรมเป็นธรรมบูชาทุกนางไป พระมหาโมคคัลลานะเมื่อ ได้รับผ้าแล้วก็ ให้พรว่าเอวังตยาปัตถิตะปัฏนัง ขอความปรารถนาที่ท่านทั้งหลายปรารถนาแล้วอย่างนั้นจงสำเร็จ แล้วก็เหาะขึ้นสู่อากาศ ผ้าเหล่านั้นก็ลอยตามพระมหาโมคคัลลานะไปถึงเมือง ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ พระมหาเถระพระมหาโมคคัลลานะก็ ลงจากอากาศเมื่อลงจากอากาศผ้าก็ลงตาม ลงจากอากาศผ้าลงตามเหมือนกับว่าผ้านั้นมีชีวิตจิตใจ เหาะไปได้ แล้วก็นำผ้าเหล่านั้นถวายแก่พระภิกษุสงฆ์องค์ละหนึ่งไตรหรือว่าองค์ละหนึ่งผืนตามลำดับอายุพรรษาการ ส่วนพระเจ้าอชิตมหาราชเมื่อปราบปรามข้าศึกให้ราบคาบแล้วก็เสด็จกลับมา อัครมเหสีนางสนม ก็เข้าเฝ้า เมื่อไม่ทรงเห็นผ้าสบายเหล่านั้นจึงตรัสถามว่าผ้าอยู่ไหน เมื่ออัครมเหสี ทูลให้ทรงทราบ ก็เกิดโสมนัสยินดี ตรัสสั่งให้อมาตย์ไป ทูลนิมนต์พระพุทธองค์พร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุสงฆ์เข้ามาเสวยพระกยาหารในพระราชวัง เมื่อพระพุทธองค์กับภิกษุสงฆ์เสวยเสร็จแล้ว จึงทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการให้ทานสิ่งใด จึงจะได้อานิสงส์มากได้ผลมากพระเจ้าค่ะ พระพุทธองค์ก็ตรัสว่าดูก่อนมหาราช ขึ้นชื่อว่าทานเป็นของสมควรให้ทั้งนั้น แต่พระโพธิสัตว์ในปางก่อนล้วนแล้วแต่ให้ทานมาแล้วเป็นจำนวนมาก จึงได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็มีสำเร็จเป็น พระปัจเจกพุทธเจ้าก็มีสำเร็จเป็นอรหันตสาวกอรหันตสาวิกาก็มี แต่ ว่าแต่ว่าบางคน ให้ทาน แล้วปรารถนาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็มี บางคนปรารถนาเทวสมบัติคือสมบัติของเทวดาก็มี บางคนให้ทานแล้วก็ปรารถนาพรหมสมบัติคือสมบัติของพระพรหม บางคนปรารถนานิพพานสมบัติ แล้วคนเหล่านั้นก็ได้สมบัติตามที่ตนปรารถนา แต่ว่าการให้ทานด้วยผ้าย่อมทำให้เกิดเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยผ้า ทั้งมีรูปพรรณสันฐานงดงาม คือการเจาะจงนี้เจาะจงว่าการให้ผ้าอย่างเดียว ก็จะบริบูรณ์ด้วยผ้า แล้วก็เป็นผู้มีสวดทรงสมส่วนมีรูปพรรณสันฐานงดงาม การให้ช้าง ให้ม้า รถทาสาทาสีบุตรธิดาภรรยา เลือกสวนไร่ดาอวัยวะตามร่างกายมีผมเป็นต้น ก็ย่อมได้ผลสมกับสิ่งที่ให้อาทั้งนั้น เมื่อพระเจ้าชิตมหาราชได้ทรงสดับเพียงเท่านี้ก็ตรัสสั่ง ให้เบิกผ้าจากคลังอันมีราคาคู่ละหนึ่งแสนตำลึงมาถวายแด่พระพุทธองค์ แล้วพระราชทานแก่พระเทวีจำนวนสิบคู่ นางสนมคนละคู่ พระราชเทวีนางสนมทั้งหมดก็ถวายผ้าทั้งหมดนั้นแก่พระพุทธเจ้า พระองค์ก็ ให้พรเสร็จสรรพเรียบร้อย เสด็จกลับสู่พระวิหาร ผ้าเหล่านั้นก็ลอยตามพระพุทธองค์ไปจนถึงพระวิหาร ภิกษุทั้งหลาย เห็นเหตุการณ์นั้นจึงกล่าวขานกันขึ้นว่า เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มาก ผ้าไม่มีชีวิตจิตใจก็เหาะมาได้ลอยมาได้ พระพุทธองค์ได้สดับเรื่องนั้นจึงได้ได้ตรัส กับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถึงเมื่อเรายังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ ก็ได้ให้ทานด้วยผ้าเหมือนกัน ครั้นตรัสแล้วจึงได้ทรงแสดงเรื่องในอดีตต่อไปแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ในอดีตกาลมีพระราชาพระองค์หนึ่ง พระนามว่ากัมมละ กัมมละราชอยู่ในกัมมละนคร ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นมานพเลี้ยงมารดาอยู่ในพระนครนั้น อยู่มาวันหนึ่ง พระโพธิสัตว์ได้ไปพบพระปัจเจกพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งอยู่ในป่าถูกโจรชิงเอาจีวรไป โจรนี้ก็เหลือเกินเนี่ยจีวรของพระก็ไม่เว้น ไปไปขโมยจีวรของพระปัจเจก จึงได้เก็บใบไม้มาเย็บเป็นผ้านุ่งคือพระปัจเจกท่านไม่มีผ้านุ่งทำยังไงก็ไปเอาใบไม้มานุ่งแทน ได้เปื้องผ้าสาดกของตนสองผืนออกถวาย พระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว ตั้งความปรารถนาว่า ขออย่าให้ข้าพเจ้าเกิดในตระกูลที่ยากจนเข็ญใจอีกเลย ทั้งจงให้ได้ผ้าทิพย์ในชาตินี้และชาติหน้า พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทำการอนุโมทนาว่า เอวังตยาปฏิตะปัตถนังขอความปรารถนาที่ท่านปรารถนาแล้วอย่างนั้นจงสำเร็จ ในขณะนั้นใบไม้ที่ลมพัดมาก็บังเกิดเป็นผ้าทิพย์ ตกลงข้างหน้าของพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็เอาผ้าทิพย์เหล่านั้น ถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ทั้งหมด ในทันใดทันทีนั่นเอง ก็ได้มีบัลลังก์ของท้าวสักกะเอาโทษทีได้มีบัลลังก์แก้วผุดขึ้น ผุดขึ้นจากแผ่นพระสุธา ทั้งแผ่นพระสุธาก็หวั่นไหว เทวดาทั้งหลายก็ถวายสาธุการท้าวสักกะเทวราช ก็โยนผ้าทิพย์ลงมาบูชา ผ้าทิพย์เหล่านั้นก็ได้กลายเป็นผ้าหลายร้อยผืน บูชาพระโพธิสัตว์ เป็นอันว่าการให้ทานสิ่งใดก็ย่อมได้สิ่งนั้น ให้ทานด้วยผ้าก็บริบูรณ์ด้วยผ้าดังที่ได้กล่าวมาเมื่อพระโพธิสัตว์กลับไปถึงบ้าน ผ้าทิพย์เหล่านั้นก็ลอยตามพระโพธิสัตว์ไป พระโพธิสัตว์ไป เอ่อไปถึงเมืองเอ่อถึงเมืองแล้วก็ เอ่อได้ใช้สอยอ่าได้ใช้สอยผ้าเหล่านั้น อ่าก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ว่าพระราชาอ่าได้ทราบข่าว ได้ทราบข่าวก็ได้พระราชทานทรัพย์สินสลึงคารบริวารแก่พระโพธิสัตว์เป็นจำนวนมากอันนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่เกิดขึ้นจากการให้ทานตามที่โยมได้ถามมาว่าได้ทานสิ่งใดแต่พระพุทธเจ้าก็ได้ตอบแก่พระ จะได้ตอบ แก่พระราชาอชิตมหาราช ก็ได้ทราบกันว่าการให้ผ้า ก็บริบูรณ์ด้วยผ้าการให้ข้าวให้น้ำให้ยา ก็จะได้สิ่งของเหล่านั้นตามสมควรแก่การกระทำของตน แต่มาสรุปตอนท้ายว่าการให้ทานนั้นมีอานิสงส์ก็คือหนึ่ง ปิโยมนาโป บุคคลผู้ให้ทานนั้นเป็นที่รักที่ชอบใจของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายชอบใจรักใคร่บุคคลผู้ให้ทาน หรือมนุษย์ทั้งหลายก็เหมือนกันคุณโยม พอพูดถึงมนุษย์ก็นึกถึงใคร อนาถปิณฑิกเศรษฐี ผู้ที่สร้างวัดพระเชตวัน สร้างวัดพระเชตวันนี้เอาเงินคุณโยมเอาเงินเอาเงินบาทเนี่ยเงินบาทเงินใบนี้ไปปู ปูได้เท่าไหร่ ก็จะได้เท่านั้น ก็ปรากฏว่าไปปูได้เงินเท่าไหร่สิบแปดโกด ไปปูที่สวนของพระเจ้าเชษฐ์พระเจ้าเชษฐ์ก็เลยขายให้จะไปเอามาครั้งที่สองพระพระราชา พระราชาก็ตรัสว่า แค่นี้ก็พอแล้ว แต่พอสร้างวัดขึ้นมาแทนที่จะเป็นวัดอนาถปิณฑิกะเศรษฐีกลับกลายเป็นวัดอะไรวัดเชตวันเชตวันนี้ก็คือพระเจ้าเชษฐ์คุณโยมพระเจ้าเชษฐ์ก็เลยตั้งชื่อวัดไว้ตรงที่ซุ้มประตูนะไม่ขายว่าขอตั้งป้ายวัด ยังมีขนาดนั้น พระอนาถปิณฑิกะเศรษฐีไม่ได้สนใจในเรื่องนั้นเลยแต่ว่าสนใจที่จะทำวัดสร้างวัดถวายเป็นพุทธบูชา จำนวนสิบแปดโกฏสร้างเสนาสนะอีกสิบแปดโกฏ แล้วก็ ทำการฉลองอีกสิบแปดโกฏ รวมแล้วเป็นเท่าไหร่คุณโยมสิบแปด สิบแปด สามครั้ง ก็รวมแล้วก็เป็นจำเงินจำนวนมากเพราะอะไรก็เพราะทำด้วยจิตอันเลื่อมใสใจอันศรัทธาเจตนาอันตั้งมั่นของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี การให้ทานของท่านนั้น จึงปรากฏกันเท่าทุกวันนี้ บัณฑิตทั้งหลายเวลาจะยกตัวอย่างคนทำดีก็ได้นำเอาอนาถปิณฑิกะเศรษฐีหรือนางวิสาขามหาอุบาสิกา ทั้งสองคนนี้ มากล่าวเป็นประจำนางวิสาขาก็สร้างวัดบุพาราม ใช้ เท่าไหร่ ใช้ห้องห้องข้างล่างคือสร้างปราสาทขึ้นมา ชั้นล่างห้าร้อยห้อง ชั้นที่สองก็ห้าร้อยก็ หนึ่งพัน ห้อง พระมหาโมคคัลลานะเป็นสถาปนิกเป็นผู้ออกแบบ ออกแบบแล้วก็คุมการก่อสร้าง หนึ่งพัน ห้องนี้ทำกันไม่นานคุณโยมเท่าไหร่เก้าเดือน ทำกันเก้าเดือนก็เสร็จ นางวิสาขามหาอุบาสิกาก็ถูกเอ่ยถึงก็เนื่องจากว่า ปิโยมนาโปเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนั่นเอง เมื่อกล่าวถึงใครก็ชอบใจใครก็พอใจ อยากจะทำตาม แล้วก็ประการที่สอง วิสาลโท เป็นผู้แก้วกล้าอาถรรพ์ จะพูดเจรจาปราศัยอ อธิบายในสิ่งใด ก็ไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหวในท่ามกลางมหาชน คนจะเป็นจำนวนร้อยจำนวนพันจำนวนหมื่นจำนวนแสนจำนวนล้านก็ไม่สะทกสะท้านเพราะผู้ให้ทานนั้นเป็นผู้แกล้วกล้า แกล้วกล้าที่จะสามารถกล่าวได้แต่โจรคุณโยมโจรปล้น ปล้นสะดมหรือว่าลักขโมยให้ไปยืนกล่าวในท่ามกลางฝูงชนนั้นไม่ได้เพราะอะไรกลัวกลัวอะไรกลัวจะถูกจับได้อาจจะถูกจับได้ ก็จะถูกลงโทษอีกก็ไม่มีความสามารถที่จะกล่าวได้ สามกิตติสัทโธเกียรติศัพท์ชื่อเสียงที่ดี ฟุ้งขจรไปทั้งตามลมและก็ทวนลม กลิ่นหอมอย่างอื่น อาจจะตามลมไปได้อย่างเดียวแต่กลิ่นหอมคือ คุณสมบัติของผู้ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา จะไปสู่ที่ทวนลมด้วยตามลมด้วย คือนางวิสาขามหาวาสิกา อนาถปิณฑิกเศรษฐีอยู่ประเทศอินเดียคุณโยม อยู่ประเทศอินเดียจะกลิ่นหอมฟุ้งหรือว่าเกียรติศัพท์อันดีงามนั้น ฟุ้งขจรมาถึงเมืองไทยเราแล้วก็ไปทั่วโลกด้วย ก็เนื่องจากว่า อานิสงส์ของการให้ทาน ที่ทั้งสองท่านนั้นได้ทำเอาไว้ จึงมาปรากฏเท่าทุกวันนี้ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ จนมาถึงปัจจุบันนี้ เกียรติศัพท์ชื่อเสียงอันนี้ก็ยังยังอยู่ เหมือนกับว่านางวิสาขาหรืออนาถปิณฑิกเศรษฐีนี่ยังยังมีชีวิตอยู่หรือว่ายังอะไรยังมีชีวิตอยู่หรือว่ายังอยู่ใกล้ๆเรามีความรู้สึกกันอย่างนั้น ผู้ฟังก็ดีผู้พูดก็ดีจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเจอ อยากจะเจอหน้าเจอตาเจรจาปราศัยกับนางวิสาขากับอนาถปิณฑิกเศรษฐีเพราะอะไร เพราะคุณงามความดีคือการให้ทานนั่นเอง ข้อที่สี่ก็อสัมมุลโห อสัมมุลโหนี่ไม่หลงตายคุณโยม ไม่หลงตายก่อนจะตายมีสติครบถ้วนบริบูรณ์ มีสติครบถ้วนบริบูรณ์ไม่หลงตายถ้าคนหลงตายนั้นเป็นยังไงคนหลงตายก็จะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้วยอำนาจของความหลงหรือว่าไปเกิดเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่ไม่ดีนั่นเองแต่ถ้าคนมีสติปัญญาดีในขณะที่ตายก็จะไปไหนไปสุคติ คือประประการสุดท้ายสุคติงตายไปแล้วก็ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์ ก็เพราะอะไรเพราะอานิสงส์ของการให้ทานนั่นเอง อานิสงส์ของการให้ทานมาสรุปแล้วก็คือห้าอย่าง หนึ่งปิโยมนาโปเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายสองกิตติสัทโธเกียรติศัพท์ชื่อเสียงที่ดีฟุ้งไปทั้งตามลมและก็ทวนลม สามวิสารโทเป็นผู้แกล้วกล้าอาถรรพ์ในท่ามกลางของฝูงชน สี่อสัมมุลโหไม่หลงตายห้าสุคติงตายไปแล้วเกิดสุคติโลกสวรรค์ อันนี้ก็คืออานิสงส์ห้าประการนั้นวันนี้รายการพุทธธรรมหมดเวลาก็ขอลาท่านผู้ฟังเพียงเท่านี้ขออานุภาพแห่งบุญและคุณพระศรีรัตนตรัยมารวมกันเป็นพลวะปัจจัยดลบันดาลให้แก่คณะเจ้าภาพทุกท่านท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใด ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้ดวงตาสดใส ดวงใจเบิกบานการงานเจริญรุ่งเรืองบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลเนืองนองมาไม่ขาดสายทานไม่หมดอดไม่มีเป็นเศรษฐีตลอดกาลจนถึงพระนิพพานโดยทั่วกันทุกท่านเทอญขอเจริญพร